สวัสดีค่ะแน่นอนนะวันนี้ก็ต้องพูดเรื่องของเรือฟริเกตลำใหม่ของกองทัพเรือไทยนะหลังจากที่มีวาทะของผู้บัญชาการทหารเรือนะพลเรือเอกอะดุง พันธุ์เอี่ยมนะที่เคยพูดไว้นะในการชี้แจงต่อกรรมาธิการงบประมาณนะว่ากองทัพเรือเนี่ยขอใช้ของดีเถอะนะฮะเรายินดีที่จะกินมาม่านะโอ้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะแล้วก็ผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยบิ๊กดุงนะโอ้ก็ถูกแซวน่าดูเลยนะแล้วก็ทำให้เกิดดราม่าในกองทัพเรือนะว่าตกลงแล้วคนที่กินมาม่าเนี่ยคือใครนะฮะคือผบ.ทร.คือในฐานชั้นผู้ใหญ่หรือคือกำลังพลนะฮะซึ่งแหมนะมีการแชร์รูปกันเลยว่าเป็นมาม่าแล้วก็ใส่กุ้งมังกรอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ย บิ๊กดุงเนี่ยคงต้องแค่ต้องการเปรียบเทียบนะว่าถ้าซื้อถ้าต่อเรือฟริเกตที่มันดีๆเนี่ยงบ 17,000 ล้านเนี่ยนะฮะกองทัพเรือคงต้องกระเม็ดกระแหม่นะฮะในเรื่องงบประมาณเรื่องของการใช้ อย่างอื่นมากกว่านะอันนี้น่าจะเป็นเจตนาของ ผู้บัญชาการทหารเรือนะบิ๊กดุงนะแต่ก็เรียกได้ว่าเรียกสีสันให้กับโครงการต่อเรือฟริเกตสมรรถนะสูงลำใหม่ของกองทัพเรือเลยทีเดียวนะซึ่งจริงคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเรียบร้อยไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการชี้แจงงบประมาณนะอย่างที่เราทราบกันดีว่าคณะอนุกรรมาธิการงบเนี่ยได้ตัดงบนะในส่วนนี้ไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพเรือก็เลยต้องอุทธรณ์นะฮะอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์แล้วนะซึ่งเขาจะมีการพิจารณากันในวันที่5มีนาคมนี่แหละนะฮะ แต่ที่มาพูดเรื่องนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีข่าวจากกองทัพเรือนะว่าของดีที่ผู้บัญชาการทหารเรือว่าเนี่ยนะก็คือเรือฟริเกตของยุโรปนะฮะอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเดิมเนี่ยนะเราไปติดยึดกับเรื่อง ที่มาของโครงการถ้าเราจำได้นะเมื่อโอ้โหหลายปีแล้ว10 ปีได้มั้งที่ โครงการนี้ได้รับการอนุมัติเนี่ยคือเป็นเรือแฝดคู่นะคะเป็นเรือฟริเกตแฝดคู่นะคะซึ่ง กองทัพเรือเนี่ยสามารถต่อได้แค่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชจากเกาหลีใต้เท่านั้นนะคะส่วนอีกลำหนึ่งที่จะเป็นเรือคู่แฝดเนี่ยก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดในยุคของบิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์เป็นผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยก็ระงับโครงการต่อเรือฟริเกตลำที่2ไปเพราะต้องการเอาทุกอย่างเนี่ยมาทุ่มกับ เรือดำน้ำจีนนะตอนนั้นเนี่ยเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำจีนในช่วงแรกๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เรือฟริเกตเนี่ยก็ถูกฟรีซมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพอบิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยมาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงหลังโควิดนะก็มีการฟรีซ โครงการเรือดำน้ำนะคะก็ไม่ได้มีการเสนอของงบเรือดำน้ำเพราะบิ๊กเท่าผบ.ทร.ในเวลานั้นบอกว่าจะเอามาต่อเรือฟริเกตนะจะเอางบประมาณเนี่ยมาต่อเรือฟริเกตจากนั้นก็มีการปัดฝุ่นนะคะแต่ว่าเพิ่งมาทำสำเร็จเสนอกลาโหมเข้าครม.เนี่ยในยุคที่บิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์เป็นผู้บัญชาการทหารเรือนะแล้วก็มาในยุคของบิ๊กดุงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนี่แหละนะฮะที่จะได้เลือกแล้วก็ในการเซ็นสัญญาในการจัดซื้อนะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องให้ผ่านเรื่องของงบประมาณไปก่อนนะเรื่องของงบประมาณว่าคณะกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่เนี่ยจะไฟเขียวหรือเปล่าแน่นอนนะก็ต้องมีการเจรจากับทางพรรคร่วมนะว่าจะช่วยเหลืออะไรยังไงเพราะว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยฝ่ายค้านนะก้าวไกลเนี่ยกลับมีท่าทีที่ดีนะในการสนับสนุนโครงการต่อเรือฟริเกตของกองทัพเรือนะเนื่องจากว่ากองทัพเรือเนี่ยได้ให้ข่าวในทำนองที่ว่าการต่อเรือเนี่ยจะต่อในประเทศไทยนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ธุรกิจการต่อเรือหรือว่าอุตสาหกรรม ต่อเรือภายในประเทศเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะคือแล้วก็มีหลายบริษัทที่จะมารับเป็นคล้ายๆเป็นทรัพย์นะในการที่จะ ร่วมกันต่อเรือครั้งนี้ก็คือประมาณว่ามันก็จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ อะไรคือในประเทศได้ประโยชน์อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าในทางเป็นจริงแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะว่ามันจะต่อภายในประเทศได้จริงหรือเปล่าค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมี บริษัทนะของยุโรปนะของหลายประเทศนะจับมือกับบริษัทของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นมาซันไม่ว่าจะเป็นล็อกเล่อะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะจับมือกับทั้ง ฮอลแลนด์นะฮะ สเปนอิตาลีเยอรมัน ตุรกีแล้วก็เกาหลีใต้นะคะคืออย่างที่บอกไงว่าเราไปติดยึดกับแนวคิดเดิมว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือเรือคู่เนี่ยเรือคู่กับเรือหลวงภูมิพลเนี่ยจะต้องต่อจากเกาหลีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนมีข้อตกลงว่า ต่อลำแรกแล้วลำที่สองเนี่ยจะมาต่อในประเทศไทยแล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีแต่ปรากฏว่าเมื่อ การต่อเรือฟริเกตลำที่สองเนี่ยถูกฟรีซไว้เนี่ยก็ทุกอย่างก็เงียบไปเลยแต่พอมีการรื้อฟื้นโครงการนี้ขึ้นอีกครั้งเนี่ยทาง แดวูเนี่ยนะคะเขาก็ทางเกาหลีเนี่ยเขาก็มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยใน6บริษัทเนี่ยก็จะมี แดวูร่วมอยู่ด้วยนะเหมือนกำลังจะทวงสัญญาเก่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าสัญญาเนี่ยใครไปสัญญาหรือไปมีข้อตกลงหรือไปอะไรกับทางเกาหลีเขาไว้หรือเปล่าปรากฏว่าในกองทัพเรือเนี่ยก็มีเป็นจะเรียกว่าอะไรสามก๊กก็ได้นะ สามก๊กนี่ก็คือว่ามีทั้งกลุ่มที่สนับสนุนให้ต่อเรือกับเกาหลีนะฮะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ให้ต่อเรือจากเยอรมันนะคือเอาเป็นว่ายุโรปเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือยุโรปอะไรก็ได้แต่ที่มาแรงที่สุดณเวลานี้คือต่อเรือฟริเกตกับเยอรมันก็คือทีเซนกรุ๊ปเนี่ยแหละนะไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาแน่นอนว่าคณะกรรมการของกองทัพเรือที่พิจารณาเรื่องเรือฟริเกตที่มีท่านบิ๊กโป๋พลเรือเอกชาติชายทองสะอาดผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานเนี่ยเขาก็จะมีคณะทำงานชุดเล็กๆเนี่ยไปศึกษาไปดูงานไปอะไรก็ไปมาในหลายที่แล้วนะแล้วก็ไปของทีเส้นเนี่ย เยอรมันเนี่ยมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็กำลังจะไปอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าก็มีรายงานข่าวจากกองทัพเรือว่า บริษัทที่มาแรงที่สุดนะคะก็คือคู่นี้นะคะคู่ที่มาซันจับมือกับทีเส้นของเยอรมันนี่แหละค่ะนะที่ค่อนข้างจะมาแรงเพราะว่า เอาเป็นว่า สเปคหรือว่าข้อกำหนดของ เหมือนกับว่าความต้องการของกองทัพเรือเนี่ยในการต่อเรือฟริเกตคราวนี้เนี่ยนะผู้บัญชาการทหารเรือได้ชี้แจงว่าเรือฟริเกตลำที่2เนี่ยลำใหม่ที่กองทัพเรือจะต่อเนี่ย จะมีสมรรถนะที่สูงกว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะเราอย่าลืมนะเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยเป็นเรือฟริเกตที่เอาเรียกว่าทันสมัยที่สุดในกองทัพเรือละกันนะแม้ว่าจะเข้าประจำการมา5ปีแล้วก็ตามนะแต่ว่าก็เป็น stealth technology นะฮะแต่ว่าเรือลำใหม่เนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของ stealth technology แล้วเนี่ยนะฮะเขาจะมีระบบที่เรียกว่า DMS นะก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ CMS นะก็คือ Combat Management System นะฮะซึ่งแล้วก็มีระบบเรื่องของการ anti drone ต่อต้านโดรนมีปืนมีอะไรคือเอาเป็นว่ารายละเอียดเนี่ยมีมากพอสมควรแล้วก็ทำให้เหมือนกับมองว่าเฮ้ยมีโอกาสนะที่จะเอาเรือฟริเกตชั้นเมโกะเนี่ยของ เยอรมันนี่แหละนะถ้าเราดูในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะ โดยเนี่ยนะคะลักษณะการต่อเรือของ เยอรมันเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้เป็นโมดูลนะคะเขาจะใช้ประมาณ6โมดูลนะคะแต่อันเนี้ยรายละเอียดไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นเนี่ยมีข่าวแบบนี้ว่า ถ้าไม่ได้มาต่อในประเทศไทยล่ะเช่นยกโมดูลมาเขาบอกว่า3โมดูลเนี่ยคือครึ่งนึงเนี่ยต้องมาจากยุโรปคือต้อง import เข้ามานะแต่อีก3เนี่ยอาจจะทำในประเทศหรืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้บริษัทอื่นๆเอาเป็นว่างานนี้เนี่ยจะมีหลายบริษัทได้เข้ามาร่วมด้วยในการที่จะทำเป็นโมดูลเป็นส่วนเพราะว่าการต่อเรือแบบใหม่เนี่ยเขาใช้เป็นโมดูลนะแล้วเวลาจะอัปเกรดเวลาจะอะไรก็ง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราดูจากภาพเนี่ยนี่คือการต่อเรือของทีเส้นนะคะของทาง เยอรมันเนี่ยนะคะเขาก็จะต่อเป็นโมดูลเป็นบล็อกเป็นบล็อกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่นะคะให้จับตาดูนะคะว่าในที่สุดแล้วกองทัพเรือถ้างบประมาณผ่านแล้วในที่สุดจะได้ของดีคือเรือฟริเกตเยอรมันหรือเปล่านะคะเหมือนกับว่าที่บิ๊กดุงบอกนะของดีเนี่ยก็คือสำหรับทหารเรือแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเรืออะไรก็ตามถ้าเป็นของเยอรมันเนี่ยคือเขาถือว่าของดีนะยิ่งถ้าเป็นเรือดำน้ำเยอรมันเนี่ยนะคือเป็นสิ่งที่ทหารเรือใฝ่ฝันเลยนะสิ่งที่ฝันกับสิ่งที่ได้คือคนละอย่างฮะเรือดำน้ำที่ฝันคือเรือดำน้ำ เยอรมันนะแต่ว่าสิ่งที่ได้คือเรือดำน้ำจีนนะคะเพราะในส่วนของเรือดำน้ำจีนอันนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับโครงการเรือฟริเกตด้วยนะคะว่าเพราะว่า ในกลางเดือนมีนาคมนี้นะคะคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมบอกไว้แล้วว่าคณะกรรมการของกลาโหมเนี่ยจะสรุปผลของเรือดำน้ำแล้วว่าจะเอายังไงซึ่งมันก็มีกระแสข่าวออกมานะมีรายงานข่าวออกมาว่าก็มติคือจะให้เดินหน้าโครงการต่อเรือฟริขออภัยต่อเรือดำน้ำจีนลำแรกต่อไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าจีนเองเขาก็ไม่ยอมที่จะให้ยกเลิกไม่คืนเงินไม่อะไรแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและกองทัพเรือเองก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตจีนเพราะเขาเล็งเรือฟริเกตยุโรปนี่อยู่แล้วเนี่ยแหละเป็นเหตุผลซึ่งมันก็อธิบายกันได้แต่ยังไงก็ตามเมื่อ ถ้าคณะกรรมการกลาโหมเนี่ยสรุปมาว่าให้เดินหน้าต่อเรือดำน้ำจีนมันก็จะมาเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วมีเรือดำน้ำแล้วต้องมีเรือฟริเกตเหรอแน่นอนกองทัพเรือเขาก็ต้องยืนยันว่าเรือดำน้ำก็เรือดำน้ำเรือฟริเกตก็เรือฟริเกตเพราะว่าเรือฟริเกตเนี่ยต้องมาทดแทนเรือฟริเกตที่กำลังจะทยอยปลดประจำการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรือรัตนโกสินทร์ที่จะปลดในปี69นะฮะเรือ อะไรนเรศวรเรือหลวงนเรศวรก็จะปลดในปี77แล้วก็เรือหลวงตากสินก็จะปลดในปี78นะอันนี้แล้วก็ชุดเรือหลวงเจ้าพระยาบางปะกงเนี่ยจะปลดในปี74แล้วกว่าที่จะสมมติว่าเลือกแบบนะเลือกอะไรทำสัญญาแล้วเนี่ยเรือฟริเกตลำใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาต่อถึง5ปีเอาเป็นว่าเรือฟริเกตเนี้ยจะเสร็จทีหลังเรือดำน้ำนะคือเรือดำน้ำจีนเนี่ยเรือดำน้ำจีนเนี่ยถ้าเดินหน้าเรือดำน้ำจีนต่อเนี่ยจะมีการขยาย กรอบเวลาในสัญญานะต่อไปอีก 1,217 วันก็ประมาณ3ปีกว่าๆนะฮะเกือบ4ปีก็ถึงจะต่อเสร็จแต่ว่าก็จะมาก่อนเรือฟริเกตลำใหม่นี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคณะกรรมการของกลาโหมสรุปมาว่าเดินหน้าเรือดำน้ำจีนต่อแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนฮะ CHD 620 แทน MTU 396 ของเยอรมันนะอันนั้นเนี่ยก็รอดูว่าจะสรุปออกมาแบบนี้หรือเปล่าแต่กองทัพเรือพยายามจะบอกว่า เรือดำน้ำก็เรือดำน้ำถ้าเราได้เรือดำน้ำจีนก็เราก็ต้องการเรือฟริเกตอยู่ดีเพราะเรือฟริเกตเราทยอยจะปลดประจำการแล้วที่สำคัญเนี่ยมีการเอาเรื่อง เรือฟริเกตเนี่ยไปโยงกับแลนด์บริดจ์ด้วยเพราะในหลักการของ การชี้แจงเรื่องโครงการต่อเรือฟริเกตเนี่ยคือเรือฟริเกตลำใหม่เนี่ยจะดูแลด้านอันดามันแล้วก็แลนด์บริดจ์นะฮะส่วนเรือภูมิพลเนี่ยเขาจะให้ดูด้านอ่าวไทยนะฮะอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของทางกองทัพเรือเลยทีเดียวนะฮะ แต่ยังไงก็ตามด่านแรกตอนนี้คือต้องผ่านกรรมาธิการงบประมาณไปให้ได้ก่อนนะ 17,000 ล้านนะผูกพัน5 ปีนะฮะโดยปีแรกเนี่ยจะผูกพัน 1,700 ล้านบาทนะฮะ ขั้นที่2ก็คือว่าการคัดเลือกแบบคณะกรรมการจะเลือกของประเทศใดนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยในกองทัพเรือเขาก็บอกว่าสู้กันอยู่ระหว่างเกาหลีกับเยอรมันนะซึ่งก็มีเขาเรียกว่า มีความเห็นมีเป็นกลุ่มสนับสนุนที่แยกกันต้องดูว่าพลังใครจะมากกว่านะฮะแต่ที่สำคัญก็ต้องดูแหละว่าบิ๊กดุงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมเนี่ยที่ผบ.ทร.เนี่ยที่บอกว่าอยากได้ของดีเนี่ยของดีคืออะไรส่วนใหญ่ของดี ของทหารเนี่ยหมายถึงของยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีข่าวว่าบิ๊กดุงเองก็อยากได้เรือฟริเกตจากเยอรมันเนี่ยแหละนะจากยุโรปนี่แหละนะฮะแต่ยังไงก็ตามในรายละเอียดนะต้องดูว่าสามารถต่อเรือได้ภายในประเทศหรือเปล่าเพราะว่าทางกองทัพเรือเนี่ยพยายามเชิญชวนนะว่าถ้าบริษัทไหนได้เนี่ยอยากให้บริษัทนั้นเนี่ยประเทศนั้นเนี่ยมาลงทุนด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศเราเลยแล้วก็จะได้ต่อลำ2ลำ3ลำ4เพราะว่าตามแผนกองทัพเรือเนี่ยจะต้องมีฟริเกตให้ครบ8ลำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้า สมมุติว่าอันนี้สมมุติว่านะถ้าเยอรมันได้ เขาจะมาลงทุนโอ้โหนะต่อเรือทำอะไรที่ต่ออู่อะไรมากมายเนี่ยในบ้านเราเนี่ยหรือไม่และคำถามคือมีหลักประกันใดที่จะทำให้ต่างชาติที่เขาบอกว่าเขาได้สมมุติเขาได้ลำแรกเนี่ย ลำต่อไปลำ2ลำ3ลำ4เนี่ย จะเลือกเขาล่ะเพราะว่าแน่นอนว่าขึ้นอยู่กับใครเป็นผู้บัญชาการทหารเรือเรื่องของขั้วอำนาจในกองทัพเรือและอาจจะเกี่ยวข้องกับรัฐบาลด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรอดูแต่ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเยอรมันเนี่ยมาแรงแซงโค้งเกาหลีมากเลยนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่าเราจะเห็นว่าถ้าในระดับรัฐบาลนะฮะ เราก็จะเห็นว่ามีความใกล้ชิดกับทางเยอรมันนะคะคุณเศรษฐาเนี่ยคุยกับทั้งนายกเยอรมันหรืออะไรคือพยายามจะเคลียร์เรื่องเรือดำน้ำมาแล้วรอบนึงแต่ที่ตั้งข้อสังเกตแล้วช่วง ช่วงนี้เนี่ยคุณเศรษฐาก็ไปเยอรมันด้วยนะคะแต่ว่าที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่าอะไรป่ะคือช่วงที่คุณสุทินคลังแสงเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมช่วงวันแรกๆเลยคุณสุทินพูดเลยเรื่องของเยอรมันนะคะเหมือนกับว่ามันน่าจะมีช่องทางหรือมี connection พิเศษอะไรนะตอนนั้นเนี่ยคุณสุทินพูดเลยว่าอาจจะได้เรือดำน้ำเยอรมันก็ได้นะคะตอนนั้นคุณสุทินพูดเองเลยนะคะแต่ต่อมานะก็พูดแบบนี้ก็เงียบไปแต่เหมือนกับว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมีความสัมพันธ์อันดีกับทางเยอรมันเพราะฉะนั้นถ้าเยอรมันเนี่ยเขาได้รับสัญญาณบวกจากทางรัฐบาลว่าอ่ะขอให้มั่นใจว่าถ้าได้ต่อฟริเกตลำเนี้ยนะเดี๋ยวลำต่อไปเยอรมันจะเอาเยอรมันให้เยอรมันมาลงทุนเลยนะในประเทศเราอะไรประมาณเนี้ยถ้ารับประกันแบบนั้นเนี่ยก็พอที่จะทำให้เยอรมันเขามั่นใจได้แต่ก็นั่นอีกแหละจะเอาอะไรมารับประกันว่าในอนาคต จะต่อเรือของเยอรมันอีกหมายถึงเรือฟริเกตนะฮะอันนี้ก็ต้องดูเพราะฉะนั้นนี่เลยจึงทำให้ทาง เยอรมันเนี่ยหรือแม้แต่ทางต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าถ้าเขาจะมาต่อเรือในบ้านเราเนี่ยนะ มันก็โอ้โหต้อง แหมอูอะไรเนี่ยเรายังทำได้ ตามมาตรฐานเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่จึงมีหลักการอันนึงว่าเขาจะเอาอย่างน้อย3โมดูลคือครึ่งหนึ่งอะนะเอามาจากยุโรปเอามาจากต่างประเทศอันนี้กรณีว่าถ้าไม่ใช่เยอรมันนะแต่ว่าจะเอามาจากต่างประเทศส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะต่อจากบริษัทต่างๆแล้วก็เอามาประกอบรวมกันที่อู่ราชนาวีมหิดลนะคะซึ่งก็มีความสามารถที่จะ ประกอบต่อเรือขนาดใหญ่นะประมาณ 4,000 ตันนี้ได้นะเพราะฉะนั้นนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกโฉมหน้าหนึ่งนะของกองทัพเรือไทยนะถ้ากองทัพเรือได้เรือฟริเกต ที่ต่อจากเยอรมันนะก็ถือว่าแหมเชิดหน้าชูตาหน่อยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มีเรือฟริเกตจีนฮะ เพราะว่าเรือฟริเกตชุดเรือหลวงเจ้าพระยาบางปะกงเนี่ยก็ต่อจากจีนนะเรือหลวงตากสินนเรศวรก็ต่อจากจีนนะมีเรือรัตนโกสินทร์นะฮะที่ต่อจากอังกฤษนะแหมเพราะฉะนั้นนะพลเรือเอกอดุงเองก็อยากที่จะบันทึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์กองทัพเรือนะว่าก็อยากได้เรือดีๆนะของดีๆเรือยุโรปโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยนะอย่างน้อยเป็นเรือฟริเกตก็ยังดีนะมาประจำการในกองทัพเรือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องบอกว่ามันก็ตั้งโครงการมาตั้งแต่ยุคบิ๊กเท่านะมาจนถึงบิ๊กจอร์จแล้วก็มาบิ๊กดุงด้วยนะแต่ท้ายที่สุดต้องรอดูนะเพราะว่า ในกองทัพเรือเองเสียงแตกนะว่าคนที่ฝ่ายที่สนับสนุนเกาหลีก็ยังมีไม่น้อยนะแล้วแต่แน่นอนว่าถ้าเอาเยอรมันเนี่ย ทหารเรือส่วนใหญ่ก็คิดว่าโอ้ยถ้าได้เยอรมันในงบประมาณที่เท่ากันเนี่ย 17,000 ล้านเนี่ยก็ต้องเอาของยุโรปสินะอย่างนี้ก็ถือว่าได้เปรียบนะแล้วที่สำคัญคือหลักการคือเอาบริษัทต่างๆมาร่วมแล้วก็เป็นบริษัทภายในประเทศด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จึงทำให้ทางฝ่ายค้านทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาถึงสนับสนุนว่าอ้าวอย่างน้อยนะก็นะคนในประเทศได้ประโยชน์นะธุรกิจต่อเรือในประเทศได้ประโยชน์อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้สนับสนุนโครงการนี้ให้ผ่านได้นะและอย่างหนึ่งก็คือว่าแหมนะท่าทีของบิ๊กดุงเนี่ยบิ๊กดุงเขาก็เป็นคนที่เจ้าสมบัติสำนวนเหมือนกันนะแหมพูดเรื่องของนะกองทัพเรือยอมกินมาม่านะฮะแต่ขอให้เราได้ใช้ของดีของดีที่ว่านี้นะคะบิ๊กดุงพูดไว้แล้วด้วยนะคะว่าไม่ใช่แค่คู่แฝดของเรือหลวงภูมิพลนะแต่จะเป็นเรือที่เก่งกว่าดีกว่านะคะเรือหลวงภูมิพลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามารอดูกันค่ะ